ราศีธนู ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ในวันที่หนึ่งมีนาคม ดาวเสาร์นะคะ ดาวเจ้าเรือนการเงินก็ได้ย้ายออกจากราศีมังกรนะคะ เข้าสู่ราศีกุมในภพสหัชชะ จากนี้ไปอีกสองปีครึ่งนะคะ ชาวราศีธนูจะไม่ต้องเครียดเรื่องเงินทองเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ คุณจะมีเพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้างเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนทางด้านการเงิน หลายคนก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จะมีรายได้เข้ามามากขึ้น จากนั้นนะคะ ในวันที่ แปด มีนาคม ดาวมฤตยูก็ได้ย้ายออกจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในภพอริ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องไปเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ หรืออาจต้องไปแข่งขันต่อสู้ในหลายๆเรื่องก็เป็นไปได้ หรืออาจจะมีปัญหาให้คุณต้องเข้าไปจัดการแก้ไข และในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ ในภพพันธุ ปัตตนินะคะ เป็นดาวคู่ครอง ช่วงนี้คนรักของคุณนะคะ อาจจะอยู่ติดบ้านมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสจะได้พบเจอกันมากขึ้นด้วย วันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะ จะย้ายออกจากภพอรินะคะชาวราศีธนูนะคะ ที่คุณอาจจะรู้สึกขี้เกียจรู้สึกเบื่อ คุณก็จะกลับมาขยันมากขึ้น และก็ในวันที่ สิบห้า มีนาคม ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะนะคะ กำลังจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีมีน ย้ายมากุมกับดาวพฤหัสดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ ในภพพันธุ เมื่อดาวเจ้าเรือนสุภานะคะ โคจรร่วมกับดาวพฤหัสดาวประจำตัวของคุณ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วย ก็ย่อมส่งผลดีกับเจ้าชะตาในเรื่องของชื่อเสียงความสำเร็จ การที่เป็นที่ยอมรับนับถือ แล้วก็ในช่วงนี้หากคุณไปทำอะไรก็ตามนะคะ มันก็จะสำเร็จได้โดยง่าย และชาวราศีธนูเองนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เจอแต่ความโชคดี สร้างความมั่นคงให้กับเจ้าชะตาด้วยมีเกณฑ์โชคดีในเรื่องของบ้านรถที่ดินสินทรัพย์หลักทรัพย์ต่างๆ และดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ จะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีเมษในภพปุตตะในวันที่ สิบห้า มีนาคมด้วย ก็ถือว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์จะได้รับผลมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา และวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ ดาวพระเกตุจะโคจรย้ายเข้าสู่ราศีกันในภพกัมมะ ดาวพระเกตุเป็นดาวบุญดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อมาโคจรอยู่ในเรือนการงานก็ย่อมส่งผลดีนะคะ และเข้ามากระตุ้นในเรื่องของการงานที่กำลังจะมีเข้ามา มาดูในด้านการงานนะคะ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะอยู่ในตำแหน่งนะคะ ที่เป็นทั้งประเป็นทั้งนิดในช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกขี้เกียจหรือว่าเบื่อกับงานที่ทำ แต่คุณก็ยังมีความสำเร็จในงานที่ทำนะคะ ที่ต้องรับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง แต่พอหลังวันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปการงานของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ คุณเองก็พร้อมที่จะกลับมาเริ่มต้น กลับมากระตือรือร้นกับการทำงาน แล้วก็จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการพูดงานเจรจานะคะ จะราบรื่น จะมีเพศตรงข้ามนะคะ เข้ามาคอยช่วยเหลือหากคุณต้องไปเริ่มต้นลงมือทำธุรกิจอะไรนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับความสวยความงามแฟชั่น และมันก็จะดีนะคะ แล้วก็โดดเด่นมากสำหรับคุณจะทำให้คุณมีรายได้เข้ามามากขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ดาวแห่งโชคลาภของคุณ จะยังโคจรกุมกับดาวประจำตัวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม และยังมีมาตรฐานเป็นมหาอุดด้วยและพระเกตุนะคะ ที่โคจรอยู่ในราศีตุลนะคะ จะช่วยกระตุ้นนะคะ ส่งไปยังดาวศุกร์ บุญกุศลที่เคยทำก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตา มีโชค มีลาภ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโต ได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วย และดาวศุกร์ก็จะย้ายออกไปนะคะ ในช่วงวันที่ สิบห้า มีนาคม แต่คุณเองก็ยังมีดาวอาทิตย์นะคะ ดาวเจ้าเรือนสุภะย้ายมากุมกับดาวประจำตัวก็ถือว่าดวงดาวนะคะ ยังหนุนส่งให้ชาวราศีธนู มีโอกาสจะได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะคะ ในช่วงนี้ มาดูในด้านความรักนะคะ ของชาวราศีธนู ดาวศุกร์นะคะ ดาวตัวแทนความรักโคจรอยู่ในมุมที่ดี ความรักในเดือนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสดใส มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน หลายคู่นะคะ อาจจะลงเอยนะคะ อาจจะมีโอกาสได้สร้างครอบครัวด้วยกันส่วนคนโสดการเริ่มต้นกับความรักกับใครก็ตามนะคะ ในช่วงนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะ บุญกุศลนะคะ จะนำพาให้คุณไปเจอคนที่ใช่ก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะ กับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ